สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว นะ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว เพียงคนละ 9,000 นะ กดแชร์ออกไป เร็วเซ่ เร็ว นี่ฟังเสียงอาจารย์โอซะก่อน นะ เร็
ยิบสี่โอ
ว
สิบยิบสี่
เดี๋ยวกำลังแชร์มาหน้าเฟซอยู่
เสียงอะไรเหรอ ดีนะ
ได้ยินข้างนอกเสียงข้างนอก เร็ว
เหมือนมันเสียงอะไรอะ พัดลมนี่ปะ ไม่ใช่
ถุงมั้ง
เสียงอะไร
เร็ว นี่ไงถุงนั่นน่ะ ถุงนั่นน่ะ นั่นแหละเสียงถุง
ไม่ใช่
จารย์โอผู้มีจิตสัมผัสก็ได้สื่อกับบางสิ่งได้แล้ววันนี้ นะ
ใครมาคุยขยะข้างหน้าบ้านเปล่า
ไม่มีขยะเก็บไปหมดแล้ว
สิ่งถุงผักถุงพลาสติกมาจากไหนอะ ตรงนี้เหรอ เออดังมาจากพัดลมจริงๆด้วยอะ เข้ามาได้ไง
เนี่ยท่านอาจารย์โอผู้มีจิตสัมผัสก็ได้รู้แล้วนะมาเข้ามา กดแชร์ออกไปเซ่ จิตสัมผัสอาจารย์โอนี่แม่นยำ
อะไรทำไมแกล้งโอ้ดี
เล่ กดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์
งานยังรู้
เร็ว มา
สวัสดีค่ะ สมคิดสิงห์ด้วง สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,000
999 แชร์เพียงเท่านั้น
เราค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ บอกอายุมาด้วยก็ดีนะคะ แต่ไม่ต้องบอกวันเดือนปีเกิดนะคะ เพราะเราเปิดด้วยไพ่1ใบนะคะ โอ้ ได้ทั้ง10เหรียญน่ะ ร่ำรวยร่ำรวยรับทรัพย์นะคะ <coughs> เสียงอะไร เสียงมาจากไหน เสียงมาจากพัดลม เสียงอะไรนะ
ไม่รู้ปล่อยเถอะ
มันก็ไม่มีพลาสติกไปติดอยู่ หรือว่าต้องเอามาทำความสะอาดนะคะ อ่ะ ถามได้คนละ1ข้อนะคะ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษา ครอบคลุมระยะเวลา 3 วันเท่านั้นค่ะ เน้นย้ำนะคะ ครอบคลุม 3 วันนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน 3 วันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง 3 วันเท่านั้นนะคะ
เล่
<coughs> แชร์แล้วแอน พรุ่งนี้จะทำยอดขายได้ปังไหมคะ
เล่
โอ
ยังไม่ปังนะพูดตรงๆยอดขายยังไม่ปังเป็นไพ่5เหรียญเราก็ไม่โกหก
้
เห็นกันต่อหน้าเนี่ย5เหรียญ
อันนี้ไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่ขอทาน
มันยังไม่ปัง
แสดงถึงการเงินที่มีค่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้นะคะ บอกแค่นี้พอเดี๋ยวจะคิดมาก แค่ค่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้เท่านั้นแหละ อาจารย์เขาจะบอกว่าอะไร
เล่ นะ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรนด์ และตามด้วยคำถาม
อ้าวใครมาเขาเรียกอะไร ข้างนอก
ไม่มี
จะได้ยินไม่ได้ยินเหรอ
ช่างมันเถอะ
ไม่ได้ยินเหรอ
ช่างมัน ช่างมันทำ
โอ้นั่งอยู่นิ่งๆเนี่ยโอ้ยังได้ยินเหรอ
อาจารย์โอผู้เป็นประธานสูงสุดก็ได้เป็นประธานกันไปแล้ว
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์ แชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามไหน ยังแชร์ได้อยู่ไหม
ให้ห่างกันสักอาทิตย์หนึ่งกำลังดี
ลองกดดูนะ อ้าวไม่ใช่มันต้องกดตรงนี้นี่หว่า โอ้นานเหลือเกิน
ทำอะไรไม่ได้ไง อาทิตย์หนึ่งอะแหละ อาจารย์เราถึงไม่ไปยุ่งไง นะช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ เห็นหน้าเฟซก็รอพอแล้ว มาครับกดแชร์ออกไปแซ่
เอ๊ะทำไมท้องมันโหวงๆไงไม่รู้
นั่นไงบอกแล้วไงมันต้องกินเยอะๆ
มันแสบๆท้องไงไม่รู้อะมันนิดๆอะ
ใช่มันต้องกินเยอะๆ
เขาบอกว่า เราต้อง ถ้าเกิดอยากจะลดอาหารลดเขาเรียกลดความอ้วนนะเอาตรงๆอะ กินตอน10 โมงเช้า แล้วอีกทีตอน6 โมงเย็น แล้วก็นอนหัวค่ำมันก็จะไม่หิว
อืม ใช่
แล้วทำได้ไหมล่ะ
ก็ทำได้อ่ะแต่อาจารย์
จะทำได้เหรอ
โอไม่ทำไง
กินตอน10 โมงเช้าแล้วไม่กินขนมไม่กิน snack อะไรเลยนะแล้วกินอีกทีตอน6 โมงเย็นน่ะ
ได้ถ้านอนเร็ว
จะทำได้ยังไงอ่ะ
นอนเร็วอ่ะดีที่สุดนอนเร็วอ่ะ
แล้วเขาบอกว่าต้องกินพวก ไม่กินอะไรนะไม่กินแป้ง อะไรพวกเนี้ย ไม่กินน้ำตาล ห้ามกินของหวาน ให้กินโปรตีนให้กินผัก
ขนาดต้มจืดไงโปรตีน
ใช่กินต้มจืด แล้วก็บอกเขาบอกเอาข้าวอ่ะ ข้าวหนึ่งถ้วยหรือครึ่งถ้วยเท่านั้น แล้วนี่มาแบบข้าวพูนๆ กินต้มจืดก็ ซดซดกินกินหมูกินผัก
ก็นั่นน่ะแหละคือโปรตีน
อืม แล้วก็ อะไรอีกอะ แล้วมันก็จะอิ่มแค่แป๊บเดียวเพราะว่า อาจารย์ท็อปจะกินแบบข้าวต้มเลยก็คือเอาข้าวใส่ถ้วยแล้วก็ เอาแกงจืดเทราดลงไปเลยแล้วกินผสมกัน ถ้ากินแบบข้าวต้มอ่ะมันจะอิ่มไม่นานแล้วมันก็จะหิวอีก
ดีอย่างนั้นนะดี
โอ้ต้องมาชงโกโก้กินตอนกลางคืน แล้วไม่รู้เป็นอะไร ต้มเมื่อคืนเนี่ยก็ รออยู่ตั้งนานจนหลับไปเลย หลับอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็รอน้ำเดือด
โอ้
หลับหลับอยู่ก็ได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเหมือนไอเนี่ยพลาสติกที่หุ้มพระพิฆเนศอ่ะ เหมือนมันมีลมพัดเป่าอ่ะแล้วมันดังอ่ะแต่ว่าพอลืมตามานะทุกอย่างนิ่งสนิทหมดเลยนะ ไม่มีอะไรขยับเลย แล้วที่ได้ยินคืออะไรแล้วแบบนี้ก็มาอีกแล้วไง แสดงว่าท่านอยากให้เอาพลาสติกออกโอ้ก็เลยเอาออกให้เมื่อคืนนี้แล้วทิ้ง พลาสติกที่หุ้มพระพิฆเนศไปแล้ว ท่านคง
เอาดูเวลาดิกดแชร์ออกไปแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
<sighs> 10วันละ10พอดีแล้วเมื่อกี้10พอดีเป๊ะเลย
หมดเวลาละแล้วเดี๋ยวเตรียมออกไปละไปทำรายการองค์เทพละนะ ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ครับเบอร์โทร 061 992 2645 092 592 9261 ID ไลน์โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมตามนี้ครับ เอาละเวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปแล้วครับ นะสำหรับดูดวงในคืนนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับนะ